สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนายมีนายก็จะพาทุกคนมาทำเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะ ก็มาเริ่มทำกันเลยนะ เราก็จะใช้ ribbon เบอร์สองนะคะด้วยกันทั้งหมดสี่เส้นความยาวเส้นละห้าสิบเซนติเมตรนะทีนี้เราก็จะพับทบครึ่งทั้งสี่เส้นแบบนี้เลยนะคะ สามเส้นนี้เราก็พับไว้เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะมาเริ่มจากการทำฐานสี่ค่ะก็จับ ribbon เส้นที่หนึ่งมา เสร็จแล้วเอาเส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองนะคะ และเส้นที่สี่เราก็จะจับตรงรอยพับแล้วก็สอดเข้าไปในรูของเส้นที่หนึ่งจากทางด้านซ้ายมือลักษณะนี้นะ ทีนี้กางรูของเส้นที่สี่ออกนะคะแล้วก็จับเอาเส้นที่สามลอดผ่านรูออกมา แล้วก็ดึงให้กระชับเราก็จะได้ฐานสี่เรียบร้อยแล้วนะคะแบบนี้นะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะเอาเหรียญนะคะวางลงไป เสร็จแล้วก็เอา ribbon เส้นด้านบน พับลงมาด้านล่างนะคะเอาเส้นที่อยู่ด้านหน้าเส้นเดียวนะ ทีนี้เส้นทางขวาก็พับไปทางซ้าย เส้นด้านล่างพับขึ้นด้านบน และเส้นทางซ้ายเราก็จะสอดเข้าไปในรูทางด้านขวาแล้วก็ดึงออกมาทางด้านขวามือนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้เราก็พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่ง เอาเส้นบนนะคะเส้นนี้นะ พับลงมาด้านล่างเอาปลาย ribbon สอดเข้ารูตรงด้านล่าง เส้นทางขวาก็พับไปทางด้านซ้ายสอดเข้ารู เส้นด้านล่างก็สอดเข้ารูด้านบน เส้นด้านซ้ายก็สอดเข้ามาในรูของทางด้านขวามือนะคะแล้วก็ดึงให้กระชับนะ ก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ เราจะเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เอาเส้นที่อยู่ด้านหน้าเส้นเดียวนะเราก็จับมัน บิดไปทางด้านขวามือบิดไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ปลาย ribbon ชี้ไปทางด้านขวามือเสร็จแล้วก็ หมุนเข้าหาตัวของมันนะคะหนึ่งรอบ ลักษณะนี้นะ ทีนี้ปลาย ribbon ก็เอาสอดเข้าไปในรูตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะให้กระชับนะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งสี่เส้นเลยเส้นต่อมาเราก็หมุนให้ ribbon มันมาอยู่ด้านบนนะคะแบบนี้นะเหมือนเส้นเมื่อกี้เลยเสร็จแล้วเราก็บิดไปทางด้านขวามือ แล้วก็หมุนเข้าหาตัวของมันหนึ่งรอบลักษณะนี้ ปลาย ribbon สอดเข้ารูตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ก็ได้สองกลีบแล้วนะคะ ทีนี้กลีบที่สามก็หมุนให้มาอยู่ด้านบน เสร็จแล้วก็บิด ribbon ไปทางด้านขวาเหมือนเดิม แล้วก็หมุนเข้าหาตัวของมันหนึ่งรอบแบบนี้ ปลาย ribbon สอดเข้าตรงนี้ค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ ทีนี้ก็เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ ดูกลีบดอกให้มันเท่าๆกันนะคะ ทีนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาหมุนเกสรตรงกลางนะคะ ก็จับเส้นแรกมานะคะ เอาเส้นไหนก่อนก็ได้นะ ดึงให้กระชับ เสร็จแล้วก็เอาเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง วนมาทางขวามือนะคะ ดึงให้กระชับแล้วก็เอาไปทับเส้นที่สอง เส้นสุดท้ายก็ดึงให้กระชับแล้วก็เอามาทับเส้นที่สาม เสร็จแล้วใช้มือทางด้านขวานะคะ จับตรงนี้นะ แล้วก็หมุนนะคะ แล้วก็เอา นิ้วโป้งกดตรงกลางนะคะ ตรงนี้ไว้นะ ก็หมุนประมาณรอบสองรอบนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมาเริ่มจากเส้นด้านนอกสุดเส้นนี้ ให้เราเอาพับไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ปลาย ribbon เอาสอดเข้ารูตรงนี้นะ พับไปด้านหลังลักษณะนี้ แล้วก็สอดปลาย ribbon ค่ะ ปลาย ribbon ก็จะมาออกใต้กลีบตรงนี้นะคะ เราก็ดึงมันออกมานะ เป็นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เส้นต่อมาก็ทำเหมือนเส้นแรกเลยค่ะ จับพับไปด้านหลังแบบนี้ ปลาย ribbon สอดเข้ารูตรงนี้นะคะ ปลาย ribbon จะมาออกใต้กลีบนี้นะคะ ก็ทำให้ครบทุกเส้นนะคะ เราก็จัดกลีบตรงกลางให้มันเท่าๆกันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ต่อมาเอาเส้นยาวตรงนี้นะคะ เราจะเอาบิดไปทางด้านซ้ายมือแบบนี้นะ ปลาย ribbon เอาสอดเข้าไปตรงรูของกลีบนี้นะคะ เราก็จะสอดเข้ามาแบบนี้เลยนะ เห็นไหม แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ด้านนี้ด้านปลาย ribbon ก็พับไปด้านหลัง เหมือนตอนที่เราทำกลีบนี้เลยนะคะ กลีบด้านในสุด เราก็พับไปด้านหลังแบบนี้ ปลาย ribbon ก็เอาสอดเข้าไปใต้กลีบนี้ค่ะ รูเดียวกันนะ ซ้อนเข้าไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปเลย ปลาย ribbon ก็จะมาออกใต้เส้นนี้อีกที เราก็ดึงออกมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เส้นต่อมานะคะ ก็ทำเหมือนกันเลย จับบิดไปทางด้านซ้ายมือแบบนี้นะ เอาปลาย ribbon สอดเข้าไปในรูของกลีบนี้มันจะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้เส้นนี้ก็พับไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ปลาย ribbon ชี้เข้าหาเรา ทีนี้ด้านปลาย ribbon ก็เอาซ้อนไปด้านหลังกลีบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปในรูเดียวกันเลยนะคะ ปลาย ribbon ทะลุออกใต้เส้นนี้ก็ดึงค่ะ ก็จะได้แบบนี้ทำให้ครบทุกเส้นนะคะ ทีนี้เราก็สอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ เราก็จัดกลีบให้มันสวยงามนะคะ ถ้าอันไหนที่แบบว่ามันไม่สวยมันไม่เท่ากัน เราก็ดึงมันได้นะคะ ก็ดึงมันเข้ามาแล้วก็ ดึงด้านปลาย ribbon ให้กระชับค่ะ ก็ไล่ไปทีละกลีบเลยนะคะ อันไหนไม่สวยเราก็ จัดเอานะคะ กลีบดอกด้านในสุดตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็จัดเอาค่ะ ตรงไหนไม่สวยเราก็ ทำให้มันสวยงามนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ก็สวยแล้วแหละ ทีนี้ก็พลิกกลับมาด้านหลังค่ะ เอาเส้นยาวนะคะ เส้นนี้ ก็ พับไปด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็โค้งเข้ามาหาตัวเราแบบนี้ เอาปลาย ribbon สอดเข้ารูนี้เลยนะคะ แล้วก็ดึงออกมา มันจะเป็นแบบนี้นะ เส้นต่อมาก็หมุนให้ ribbon เส้นที่เราจะทำมันชี้ไปทางด้านขวามือนะคะ เสร็จแล้วก็ดึงมันไปด้านหน้าแบบนี้ โค้งเข้ามาหาตัวเรา แล้วก็สอดปลาย ribbon ค่ะ ทำให้ครบทุกเส้นนะคะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เราก็พลิกกลับมาด้านนี้เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็ตัด ตกแต่งปลาย ribbon ที่เหลือนี้ให้มันสวยงามแค่นั้นเองนะคะ ก็พลิกกลับมาด้านหลัง แล้วแต่เรานะคะว่าจะตัดแบบไหนนะ หรือว่าจะตัดตามแบบในคลิปนี้ก็ได้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานก็ไปลองทำกันดูนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ